สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Fai khui Fung นะคะ กับการเรียนรู้เรื่องของ Canva นั่นเองค่ะ และในวันนี้เราจะมาทำเรื่องของแผนภูมิกันนะคะสำหรับแผนภูมิจะอยู่ที่หน้าองค์ประกอบนะคะ จะเห็นตรงนี้เลยนะคะว่าแผนภูมิเขามีหลายแบบมากให้เราเลือก จะเป็นแผนภูมิแบบที่จะบอกเรื่องของความคืบหน้านะคะ แผนภูมิรูปภาพนะคะ แผนภูมิแท่งนะคะ ตรงนี้สามารถเลือกได้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูนะคะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะใช้ในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะคะ หรือแผนภูมิความคืบหน้าเนี่ยเป็นยังไงไม่เป็นนะคะ เราลองมาดูกันก่อนนะคะ ถ้าสมมุติเราใส่แผนภูมิรูปภาพ จะเป็นการอธิบายง่ายๆ ให้เข้าใจให้เห็นภาพนะคะ เราลองมาดูกัน อย่างเช่น ประชากรในห้องนี้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นห้องเรียนเงี้ยค่ะ ก็ประชากรในห้องนี้มีเด็กผู้ชายทั้งหมดกี่คนนะคะ เราสามารถเพิ่มจำนวนรายการเข้าไปได้นะคะ ก็จะเห็นที่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ด้านล่างหน่อยนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีทั้งหมด 10 คนนะคะ และเราให้ประชากรนะคะ ผู้ชายตรงนี้เป็น 5 คน แล้วก็ระยะห่างตรงนี้ค่ะ 1 ช่วงนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าในห้องนั้นมี 20 คนนะคะ เพื่อจะเปรียบเทียบ 20 คน ในห้องนั้นมีนักเรียนทั้งหมด 20 คน เป็นผู้ชายไปแล้ว 12 นี่เราก็ลากไปเลยนะคะ พิมพ์เอาก็ได้นะคะ ถ้าอยากให้มีตารางเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ก็กดเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ กดข้างนอกก่อนนะ ให้เขาหายเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่งั้นเขาจะแทนที่กันนะคะ ฉะนั้นเรากดแบบนี้ก่อน นี่นะคะ และอยากให้เป็นผู้หญิงก็มากดเลยเป็นน้องผู้หญิง นี่ เปรียบเทียบกัน น้องผู้หญิงเหมือนกัน สมมติว่าแสดงให้ชัดเจน อันนี้จริงๆเราสามารถปรับให้อยู่กันคนละหน้าได้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นจำนวนประชากรผู้ชายก็อยู่หน้าหนึ่ง จำนวนประชากรผู้หญิงก็อยู่หน้าหนึ่ง แต่อันนี้ลองเอาทำให้ดูเปรียบเทียบกันนะคะ ก็จะได้เห็นนะคะ จะเป็นรูปภาพให้ดูเข้าใจง่ายๆ แต่ถ้าทำเป็นเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้าอย่างเช่น จะนำเสนอโครงการ โครงงาน โปรเจกต์ต่างๆนะคะ ให้กับผู้บริหารหัวหน้าเรานะคะ ได้ทราบความคืบหน้านะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ กดเข้าไปก็จะเห็นเป็นเปอร์เซ็นต์ความคืบหน้า เราสามารถเอางานมาไว้ตรงนี้ได้ ก็จะเห็นว่าเขาบอกเปอร์เซ็นต์ไว้อยู่นะคะ ความคืบหน้านะคะ จาก 100% เสร็จไปแล้วงานนี้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เราสามารถใส่ลงไปใต้ข้อความตรงนี้ได้ว่า 26% จะเห็นกราฟเส้นตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่า ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะตรงนี้อาจจะดูยากไป เราสามารถเปลี่ยนแบบอื่นได้ไหม ดูความคืบหน้าแบบเป็นแถบนี่นะคะ ถ้าดูตรงนี้เราสามารถใส่ป้ายกำกับเปอร์เซ็นต์เข้าไปได้ด้วย แบบนี้เห็นไหมคะ พอใส่ป้ายกำกับเปอร์เซ็นต์เข้าไปปุ๊บ จะมีตัวเลขบอกค่ะ เราสามารถปรับสีได้นะคะ ปรับสี แล้วก็มีการปรับตัวหนังสือของเขาตรงนี้นะคะ ปรับขนาด ปรับให้ตัวหนาตัวบาง อันนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เราปรับนะคะ เราก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ได้ แล้วก็เส้นตรงนี้หนาไป เอาลงนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติรู้สึกเขาเหลี่ยมไปนิดนึง ทำให้เขาโค้งมนได้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะ กับการใช้งานนะคะ แผนภูมิแบบรูปภาพ แล้วก็แผนภูมิแบบบอกความคืบหน้านั่นเองค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาทำนะคะ ในแผนภูมิแท่งกันนั่นเองนะคะ เพราะเขามีแผนภูมิแท่งให้เราด้วยนะคะ แล้วก็แผนภูมิเส้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในครั้งถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ